หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตั้มครับ
นิวครับ
วันนี้ครับผมอยู่กับ ปืนเล็กๆพกซุกซ่อน ที่ดูแล้วมีเสน่ห์ นะครับ
กล่องสวยมากเลยนะ
ครับใช่มันเป็นปืนต้องบอกว่ามันเป็นปืน
เออ
1911
ครับ
จิ๋ว
ขนาดจิ๋ว
ขนาดจิ๋วนะครับ
ดูดิ กระเป๋าเล็กนิดเดียวเองนะฮะ
น่ารักกระเป๋ายังน่ารักเลย Kimber
ครับ
นะ Kimber โมเดลอะไร
Micro 9
Micro 9 นะครับ ก็คือ
นี่เห็นไหมฮะ
Kimber ขนาด 9 มม
เล็กนิดเดียวเอง
นะครับ เล็กเล็กๆน่ารักน่ารัก นะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือ
ครับ
มีกระเป๋า มี magazine 7 นัดให้ 2 อันนะครับ magazine 7 นัดให้ 2 อัน ศูนย์เป็นศูนย์ night sight
ครับ
นะครับ ตัวลำกล้อง ขนาด 9 มม เนี่ยลำกล้อง 3.15 ไหม 3 นิ้วนิดๆนะครับ 3 นิ้วนิดๆ เฟรมเป็นอลอยนะครับ
ใช่
เฟรมเป็นอลอยสไลด์เป็นสแตนเลส
อืม
นะครับ แต่ลมเป็นสแตนเลสด้าน
ลำกล้องก็สแตนเลส
ลำกล้องเป็นสแตนเลสด้วยนะครับ
ครับ
สไลด์สแตนเลสด้านนะครับ ก็ลดการสะท้อนแสง นะ ไกที่เคลมเรื่องน้ำหนักไกมาอยู่ที่ 7 ปอนด์
ไกค่อนข้างแข็งเลยนะพี่
ค่อนข้างแข็งหลายคนอาจจะ สงสัยว่าทำไมไกถึงหนักและแข็ง อย่าลืมว่านี่คือปืนพกซุกซ่อน
และที่สำคัญคือเป็นไกซิงเกิล
เป็นไก single only
ใช่
นะครับ เป็นไก single only คำว่า single only ก็คือต้องง้างแล้วยิงนั่นแหละ
ง้างนก
ง้างนกแล้วยิงนะครับ
พกไว้อย่างเดียวครับ
เดี๋ยวเราดูนะ ดึงสินะครับ ปืน ง้างนกเข้า safe ได้ หรือ เข้า safe ไม่ง้างนก safe ก็ยัง
ได้
ใช้งานได้นะครับ
ครับ
ปืน สามารถ พกซุกซ่อนโดยที่ ขึ้นลำหรือไม่ขึ้นลำแล้วแต่ผู้ใช้จะฝึกฝนนะครับ อย่างที่เราพูดกันบ่อยๆว่าในการฝึกฝนการใช้งานนะครับ ขึ้นอยู่กับเจ้าของปืนนะครับ เลือกที่จะใช้งานแบบไหน
ครับ
แมกกาซีนที่ให้มาเป็นแมกกาซีน 7 นัดนะครับแมกกาซีน 7 นัด ใส่แล้วก็จะประมาณนี้เนาะนิว
อืมกำลังดี
กำลังดีกำลัง
แล้วก็ปาด มุมไม่ให้เกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อันนี้คือออกแบบเน้นเรื่องพกเลยพกซุกซ่อนเลยครับ
ครับ ครับ
หลังอ่อนก็จะเป็นหลังอ่อนเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
ตอนไปแล้ว
ไม่ใช่หลังอ่อน
ไม่มีหลังอ่อน
มันไม่มีหลังอ่อนนะครับ
ครับ
ตัวนกก็จะเป็นนกโป่งๆนะครับ นกโป่งๆจับง่าย
เบามากนะพี่ เบามากถ้าสำหรับปืนที่เป็นโลหะอย่างเงี้ยนะ
เห็นไหมครับ เนี่ย
ถือว่าเบามากนะ
นะครับ แล้วก็ ด้วยลาย checker บริเวณนกเนี่ยทำให้เวลาเราลดนกนะครับลดนก เราสามารถใช้นิ้วโป้งหรือใช้2นิ้วนี้ในการลดนกเห็นไหมครับ
อืม
ได้ ง่ายๆด้วยอย่างที่บอกว่าเขาโปร่งเขามีลาย checker มาให้
ครับ
นะครับประกับด้ามเป็นไม้
เป็นไม้สวยเลยอ่ะผมชอบ
สวยนะครับ
โลโก้ Kimber
มันดูมีเสน่ห์ดิ โลโก้ Kimber นะครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลองยิงดู ด้วยอย่างที่บอกนะครับ น้ำหนักไกล7 ปอนด์เดี๋ยวเราจะลองยิง2แบบ
อืม
แบบปานีตให้เห็นกลุ่มกระสุนกันก่อนนะครับแล้วอีกแบบก็คือยิงแบบการใช้งานจริงๆอาจจะยิงเร็วนิดนึงนะครับไม่ได้มองเรื่องกลุ่มกระสุนแล้วมองถึงการใช้งานในรูปแบบของการยิงเร็วๆแบบป้องกันตัวเนาะ
ครับ ครับ
โอเคไปลองกัน
ไป
ไป โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงตัว Kimber Micro 9
ครับ
กระบอกนี้เนาะยิงปานีตเป้าหัว5 นัดนะครับลองดูซิว่าปืนน้ำหนักไกล7 ปอนด์เนี่ยยิงปานีตกลุ่มกระสุนเป็นยังไงไปดูกันครับ
ครับ
บรรจุ ขึ้นลำ safe นะครับ ในตอนที่เรายังไม่เริ่มยิงเราเข้า safe ไว้ก่อน
ครับ
นะครับ
ทีมพร้อม
พร้อม
เริ่มยิง
กด safe ยิงเสร็จ5 นัด โอเคไปดูกัน เป็นไงครับ คุณนิวครับ
1 2 3 4 5กลุ่มเล็กมากพี่
เนาะ
กลุ่มแบบแค่3 นิ้วมือ
ครับ
แต่นัดแรกรู้สึกว่าแบบอั้นๆปะ
นี่ อันใช่ใช่
มันไกลมันแข็งเนาะ
ไกมันแข็งนะครับ
เออ
อาจจะต้องทำความคุ้นเคยกับปืนนิดนึงนะครับ
ครับ
พอทำความคุ้นเคยได้ก็น่าจะบีบกลุ่มกระสุนมาได้นะครับนี่ผมยิงเป็นคนแรกชุดแรกเลย
นี่ 100รูเลย ครับ
โอเคเดี๋ยวไปยิง
ผมยิงมือเดียว
ให้นิวยิงมือเดียวนะครับ5 นัดเป้าหัวเหมือนกันไปดูกันครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวนิวจะลองยิงแบบไหน
เซฟ ยิงมือเดียว
ยิงมือเดียวนะครับนิวจะยิงมือเดียวเป้าหัว นะครับโดยเข้า safe ปืนเหมือนเดิม นะครับ
5 หลา
5 หลาพร้อม
ครับ
เริ่มยิง ยิงเสร็จ เรียบร้อย ไปดูกลุ่มกระสุนกัน
ไป
โอ้ยต้องยอมรับว่า
นี่ 5 นัด 1 2 3 4 5 เข้าหมดเลยครับ
ต้องยอมรับว่าโหกลุ่มกระสุนดีนะ นิวยิงไม่ได้ช้านะครับนิวยิงค่อนข้างยิงเร็วด้วยซ้ำ พอยชูด
มันศูนย์มันเห็นชัดมากพี่ นี่คือพยายามแบบ เห็นศูนย์ทุกนัดแล้วถึงเหนียวเห็นศูนย์ทุกนัดแล้วถึงเหนียวนะครับ
ครับ ฉะนั้นบอกได้เลยว่าปืนกระบอกนี้ยิงไม่ยากเห็นไหม
ไม่ยากไม่ยาก
พอเอาเข้าจริงไกล7 ปอนด์ยิงไม่ยากนะครับกลุ่มกระสุนเชื่อถือได้เลย
ผมว่าดีด้วยซ้ำมันไม่ลั่นเอง
มันไม่ลั่นเองนะมันทำให้เราเลี้ยงกลุ่มได้
มันไม่ลั่นเอง ใช่ใช่
มาเดี๋ยวลองยิงอีก5 นัดนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงแบบ
ครับ
conceal ดูพกซุกซ่อนมา โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ซุกซ่อนปืน โดยใช้วิธีการบรรจุขึ้นลำเข้า safe นะครับ ความน่าเชื่อถือของปืน เราไว้ใจแล้วเราต้องฝึกนะครับมา ขึ้นลำ เข้า safe นะครับปืนนกง้างนะครับ โอเคใส่กระเป๋า
แต่บอกก่อนนิดนึงว่าอย่าไปทดลองทำเอง
นะครับอย่าไปทดลองทำเองผมจะยิงมือเดียว
ครับ
ยิงมือเดียวโดยการฟักจากกระเป๋าแล้วยิงเลย
โอเค Shooter ready
ครับ
Stand by up
5 นัด นะครับ
โอเค
ควักจากกระเป๋าแล้วยิงนะครับปืนปลด
ครับ
safe แล้วยิงนะไปดู
อันนี้น่าจะนัดแรกไหมใช่ไหม
นัดสุดท้าย
นี่นัดสุดท้ายเหรอ
ครับนัดสุดท้าย
1 2 3 4 5 1 point แต่ว่าถ้าเป็นปืนป้องกันตัวนี่ถือว่าเข้าทุกนัดนะ
นะครับ 1 point เหลือ
เข้าทุกนัดนะโดนทุกนัดนะ
จริงๆแล้วผมจะบอกว่าหลังๆผมแอบจะไม่ปาณีตในการเล็งแล้ว
ไม่เล็งแล้ว
ใช้ point shoot อย่างเดียวเลยเหนียวล็อกเหนียวล็อกเหนียวซึ่งถ้าผลออกมาอย่างนี้สำหรับปืนพกซุกซ่อนลำกล้อง3 นิ้ว เชื่อถือได้
เชื่อถือได้
เชื่อถือได้ไว้ใจได้แล้วเห็นไหมครับระบบปฏิบัติการ safety ไว้ใจได้นะครับ ขอแค่เราฝึกฝนให้ชำนาญเดี๋ยวดูนิวยิงนิวก็จะยิงอีกแบบหนึ่งเพื่อให้เห็นถึงคุณสมบัติการใช้งานอีกแบบหนึ่งไปดูกันครับ
พร้อม
นัดสุดท้ายผมคลายใจเลย
พี่ตั้มมาปล่อยหน่อยดิ ตั้มปล่อยดิพี่ตั้มมาปล่อย
ผู้ยิงพร้อม
พร้อม
ผู้ยิงเริ่มยิง เรียบร้อย ตรวจอาวุธตรวจเป้า มาดูกันครับ เห็นไหม
1 2 3 4 5ไม่หลุดเลยครับ
โซนของกลุ่มกระสุนที่นิวยิงออกไปในท่าฮิป ถือว่าเป็นไงมั่งไว้ใจได้เหลือ
คือ ผมเชื่อมั่นเลยนะผมสามารถถ้าเกิดว่า ฝากชีวิต ฝากความปลอดภัยของเราไว้กับปืนกระบอกนี้ผมคิดว่ามันไว้ใจได้เชื่อถือได้
เนี่ยมันลบล้างอยู่ข้อหนึ่งเมื่อกี้อ่ะที่ผมพูดเรื่องน้ำหนักไกล7ปอนด์พอเอาเข้าจริงๆยิงแล้วเนี่ยน้ำหนักไกล7ปอนด์ไม่ได้มีผลกับการใช้งานสักเท่าไหร่
แล้วยิงมือเดียวด้วยนะ
เห็นไหมเรายิงมือเดียวกันกลุ่มกระสุนไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่เลยนิวยิงเนี่ยทั้ง2ชุดมือเดียวทั้ง2ชุดเนี่ยต้องยอมรับว่า
ยิงมือเดียวด้วย
perfect
ครับ
perfect มากๆนะสำหรับปืนใช้งานพกซุกซ่อน
ผมชอบเลยนะพี่ผมชอบเลยอ่ะคือผมชอบ Kimber อยู่แล้วชอบ 1911 อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นปืน micro compact เนาะ
Micro compact
micro compact ที่แบบ ผมว่าใช้งานจริงน่าจะแบบ ต้องมีอ่ะต้องมี ครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณร้านปืนเอราวัณนะครับที่ส่ง Kimber Micro Compact 9 มมกระบอกนี้มาให้เราได้ทดลองยิงนะครับขอบคุณสนามยิงปืน333รังสิตคลอง7นะครับขอบคุณนิว
ขอบคุณครับ
นะครับ ขอบคุณกระสุน Bullet Master นะครับเอื้อเฟื้อกระสุนให้เราได้ทดสอบกระบอก ตลอดมา
ครับ
นะครับ ก่อนไปนะอย่าลืม กดอะไร
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ชอบที่สุดคือคอมเมนต์นะครับ
ครับ
อยากอ่านคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวพี่ตั้มจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับใครสงสัยอะไรถามได้เลยครับ
ครับ ครับ ครับผม
ยกเว้น เรื่องราคา
เรื่องราคานะครับ ติดต่อกับร้านเลยนะครับ
เรื่องราคา
อย่างนี้ติดต่อร้านปืนเอราวัณเลยนะครับให้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรของร้านปืนเอราวัณให้นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พูดกันบ่อยๆช่วงนี้คือ
คือเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมว่า
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
<laughs> เรื่องที่อยากจะมา
อ๋อผมนึกว่าเรื่องลอตเตอรี่ไม่ใช่นะไม่ใช่
ยิงปืนกับเรา คุณนี่เนาะไปได้ทุกเรื่องจริง
ใครอยากสนใจนะครับอยากจะมายิงปืนกับเราสองคนนะครับมาได้เลยครับคอมเมนต์มาเลยครับแล้วเดี๋ยวพี่ตั้มจะมาตอบทุกคำถามนะครับมายิงด้วยกันครับ
ครับ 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 โอเค วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ